สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆเข้าสวนเดิมๆเพิ่มเติมคิดถึงนะคะเพื่อนๆค่ะช่วงนี้พริกเยอะค่ะเพื่อนๆปลูกพริกแล้วก็ เอ่อจะเอาเคล็ดลับในการปลูกพริกมาให้เพื่อน ได้ฟังคือการปลูกพริกอะมันต้องใช้เวลาเนาะพริกต้นหนึ่งมันก็ได้สี่ปีนะ อายุไขของพริกแต่ว่าวันนี้ก็จะเอาประสบการณ์แชร์เรื่องการปลูกพริกกับเพื่อนๆชาวเกษตรก็บางคนก็ปลูกพริกอยากจะหวังรายได้จากพริก แต่ก็คือ ไม่รู้วิธีการ และเวลาปลูกพริกอ่ะเพื่อนๆค่ะแล้วใช้อ่าอะไรอ่ะ ใช้เคมีใช้ยาเนาะบังคับ เพื่อให้พริกมันดกเพื่อให้พริกมันติดนะอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเห็นไหมของเราเนี่ยนี่เราเก็บมาได้พักเติบ นี่ นี่ เนี่ยเพื่อนๆค่ะ นี่พริก นี่พริก แล้วก็สดด้วยนะ สดด้วย นี่เดี๋ยวก็พาเพื่อนเก็บนี่เก็บไปเดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บพริกนะเพื่อนๆค่ะเก็บพริก พาเพื่อนมาเก็บเพราะว่าเก็บมาพักหนึ่งแล้วนี่เอามาโชว์เพื่อนเนี่ย เก็บมาเพื่อน เก็บพริกค่ะ เก็บใส่ถุงนี่แหละทีเนี้ยตอนปลูกนะ ตอนปลูกพริกอ่ะ แรกๆพริกประมาณสัก สองสามเดือนที่มันกำลัง จะแตกยอดอะเนาะ อันนี้เราก็เอาผงชูรสอะเพื่อนเร่งใส่ไข่ลงไปลูกหนึ่งตีตีแล้วก็ใส่น้ำห้าลิตรเราก็บอกไว้หลายคลิปเลยเนาะ แล้วก็เอามาลดเอามาราด และพริกมันก็จะเป็นใบพริกดกมากเลยดกมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้ว มันก็จะเกิดลูกพริก มันก็ทำให้พริกร่วงมันไม่ติด พริกร่วงพอรอบที่สองนี่ค่ะเพื่อนๆใบมันไม่ค่อยมี พอรอบที่สองนี้เราก็เลยเอาผงซักฟอกอะค่ะเพื่อนๆ มาลดใส่เกลือนะผงซักฟอกใส่เกลือใส่น้ำห้าลิตร ผงซักฟอกพอให้มันเป็นฟองอะ น้ำห้าลิตรผงซักฟอกสักสองช้อนโต๊ะ เรากำเราใช้มือกำประมาณหยิบหยิบขึ้นมานะเพื่อนๆแล้วก็ใส่โปรยโปรยลงมาก็ไม่ได้ตวงอะไรมากมายหรอก แล้วก็เอามาลด แล้วหลังจากนั้นใบมันก็ใบมันที่เยอะๆอ่ะใบมันก็เริ่มเหลืองเหลืองมันก็ร่วงไปแล้วทีนี้มันเกิดมาเป็นลูกพริกเนี่ยเพื่อนๆสวยงามมากไม่มีหนอนไม่มีแมงไม่มีอะไรเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือเคล็ดลับการปลูกพริกเอามาบอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆทำเกษตรแล้วลองผิดลองถูกแล้วเวลาได้ผลลัพธ์คือเราไม่ต้องเสียค่าเคมี เคมีก็คือเวลาเรามามามาฉีดให้พริกมัน ลูกจับลูกดกอะไรเงี้ยเวลาล้างเวลาคนไปทำส้มตำอ่ะล้างไม่เกลี้ยงไม่สะอาดอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ล้างเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้พริกอ่ะ มีสารเคมีตกค้างเพื่อน นี่พริกออร์แกนิก เก็บไปพริกออร์แกนิกของเรานี่ นี่ ตรงนู้นเต็มซะหมดนี่แต่ดอกพริกเนี่ย พริกเต็มเต็มมาเริ่มมาล่ำอยู่นี่ เพื่อนๆ เยอะมากเลย นี่ เยอะมากเลยนี่ เก็บไปหลายรอบแล้ว อืม เก็บไปหลายรอบ ดูรอบนี้ อืม เก็บไปหลายรอบแล้วดูดูรอบนี้ในถุงนี้ เห็นไหม มีแต่ดอกสวยๆ นี่เก็บเก็บไม่หมดที เก็บต่อ เก็บพริกก่อนเพื่อน เก็บต่อเก็บต่อ โอ้บรรยากาศก็ดิ เยอะมากทีนี้ก็เก็บไป โอ้ยเพื่อนๆจ๋าช่วงนี้ งานก็เยอะพริกก็เยอะ <laughs> งานก็เยอะพริกก็เยอะ ทีนี้คือจริงๆอ่ะก็ปลูกแบบว่าช่วงนั้นยายมาอยู่ด้วย แม่มาจากอุบลเนาะช่วงปีใหม่อะค่ะเขยก็มาจากสหรัฐอเมริกา ทีนี้ก็ ยายก็ไม่มีอะไรทำยายก็ชวนปลูกพริกก็เลยเอาพริกมาปลูก แล้วทีนี้พริกมันก็เริ่มมีปัญหา ว่าพริกอ่ะ มัน รากเน่าโคนเน่า เหมือนกันนะคะ แต่ว่าช่วงมันมีปัญหาก็คือ พริกมัน เออช่วงนั้นมันไม่มันไม่โตอะค่ะเพื่อนๆ มันไม่โต แต่ว่ามันก็ไม่ได้รากเน่าโคนเน่านะ เราก็เลยเอาผงซักเอาไข่ใส่ ชูรสนั่นแหละเอามาเอามาเป็นฮอร์โมนของพริก ก็เออมาลด ปรากฏว่าพริกนั้นก็เลยงามงามขึ้นมางามขึ้นมา เก็บต่อค่ะเพื่อนๆพริกเยอะมากเลย จริงๆอ่ะปลูกพริกอ่ะเพื่อนๆค่ะมีช่วงหนึ่งอ่ะยายมาอยู่ด้วย พอยายมาอยู่ด้วยไม่มีอะไรทำคนแก่เขาก็อยากปลูกพริก พอปลูกพริกแล้วพอดี ช่วงหนึ่งอ่ะก็เลยอยากเร่งเร่งพริกให้มันสวยเนาะก็เลยเอาไข่ลูกนึงนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะใส่ ผงชูรสลงไป แล้วทำเป็นคลิปคลิปคลิปสั้นนะตอนนั้นน่ะ ก็เลยเอามาลดต้นพริกอะค่ะ หลังจากนั้นอ่ะใบมันเยอะมาก แล้วก็ต้องเอาเก็บไปผัดเนาะ ใบมันเยอะมันไม่มีลูก หลังจากมันมีลูกขึ้นมาแล้วทีนี้มันก็ร่วง มันไม่ติดอะนะคะเนาะมีทั้งใบมีทั้งร่วง ก็คือมันเจอปัญหานั่นแหละ หลังจากนั้นเราก็เลยเอาผงซักฟอกใส่เกลือ มาราดค่ะเพื่อนๆค่ะ ผงซักฟอกใส่เกลือราดราดพริกไม่เน่าพริกไม่เป็นแมงเลยนะ เอาไปทำตามนะเพื่อนๆนะชาวเกษตรนะ เออ คนที่ ทำเกษตรก็บางทีก็ซื้อแต่เคมีเคมีเนาะ แล้วทีนี้รายได้เราอะเวลาไปขายพริกอะ ใช่ไหมคะอันนี้ก็นี่พริกออร์แกนิกนะเพื่อนนะ พริกเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้เรากินสดๆได้เลยนะ มันมืดเนาะมืดไม่เป็นไรเสียงดังฟังชัด เอาเท่าที่เป็นอ่าเป็นเป็น โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะเพื่อนค่ะเก็บมันเลยนี่ค่ะเพื่อน ค่ะ ดีว่าไอ้ตรงนี้อ่ะมัน มันติดน้ำมันเย็นมันมัน พริกมันเยอะมันก็ไม่อย่างนี้ดูจ้ะเก็บได้เต็มกำมือเลย อืมได้ถุงมาเริ่มเทิมเลยนะ ได้ถุงมาเริ่มเทิมเลยจ้า เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บนู่นแหละจนกว่าจะพอนู่นนะ อืมกล้องก็หล่นแล้ว หล่นแล้วติดกล้องนี้ ขากล้องไม่ค่อยดี กล้องก็หล่น
ผลลัพธ์จากการปลูกพริกและได้ผลลัพธ์มีความสุขสนุกสนานมากๆเลยเพื่อนๆพี่ๆขอเวลาเก็บพริกก่อนเดี๋ยวมีโอกาสจังหวะที่เหมาะสมเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยือนนะเพื่อนๆพี่ๆตอนนี้ขายพริก ราคาพริกกำลัง มีรายได้จากการขายพริกราคาจากการ ทำช่องรอสักแป๊บนะเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนนี้สร้างรายได้จากการขายพริกก่อนนะคะเพื่อนๆพูดแล้วก็เก็บค่ะเพื่อนๆค่ะเก็บพริกเก็บพริกนะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะเพื่อนๆพริกออกเยอะมากจริงๆค่ะเพื่อนๆวันก่อนเก็บได้สามกิโลวันนี้น่าจะได้สักสองกิโลกะว่านะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าพริก พริกก็หลายต้นอยู่เนาะพริกเออปลูกไป ยี่สิบกว่าต้นค่ะเพื่อนๆค่ะยี่สิบกว่าต้นนี้เก็บอยู่หลายรอบแล้วเนาะเพื่อนๆแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะวันนี้ก็มาเก็บพริกให้มัน เอ่อให้มัน ได้สักสองโลกะว่าก็จะได้ไปส่งเขาค่ะเพื่อนๆค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ได้เข้ามาช่วยเก็บพริกเข้ามาปลูกพริกเข้ามาปลูกทุเรียนเนาะในสวนคุณแม่ลูกสี่ก็มีสารพัดพันไม้นะคะเพื่อนๆค่ะถ้ามีโอกาสยังไงคุณแม่ลูกสี่จะหาจังหวะเวลาไปเยี่ยมเยือนขอบพระคุณที่ติดตามรับชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อคุณแม่ลูกสี่ทำคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีจ้า